Landing แล้วครับ landing แล้วครับ มาแล้วเพิร์ลฮาร์เบอร์
ถอยดิ
ไม่ลงครับไม่ลงสนามไม่เคลียร์
ตรงไว้ตรงไว้เมื่อกี้ไปสูง อ่ะลงฝั่งนี้ดีกว่าเป็นหนึ่งเอ่อโอเค
พี่เดช <laughs> โหใจถึงใช่ไหมพี่เดช โอเค
ทันไหมทันไหม
ท่านสุดยอดเดี๋ยวหรือจะลงไหมจะลงไหมเปล่า <laughs>